บรรยากาศเนี่ยครับ อยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อสวัสดีครับ เนี่ยครับ วันนี้ตั้งใจเอาครัวขึ้นมาจ้วยป้อ
อ๋อ ได้ ได้
จากปี้น้องนะครับ ตี้เปิ้นติดต๋ามเฮาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็
ครับ
วันนี้ อันนี้เปิ้นฮ้องบ้านหยังครับ บ้านปางใน
ปางในครับ
บ้านปางใน
ปางในหมู่ 1
บ้านปางในหมู่ 1
จริงๆ ปางหัวตาด
นักก็บ่ นักขนาดเลยบ่
นัก
เนาะ
ดินถล่มนะ
นี่เหรอ หัวหานี่อยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ ดินถล่มดอยธาตุเวียงลาง
ปุ่น ปุ่น ปุ่นเนาะ
ใช่ ใช่
ครับผม
ดินลงมา
ได้ ได้ ก็เนี่ย วันเนี้ยผมเขาก็รวบรวมเอาของนะครับ ตี้ผมเขาฮอมกั๋นมาเนี่ย เอาขึ้นมานะครับ ก็อาจจะบรรเทาทุกข์หื้อมานักก็น้อย
อ๋อ
เพื่อปี้น้องตี้เปิ้นหันคลิปผมอะ เปิ้นจะโตยก้นมาแหมกำนึ่งนะครับเนาะ ฝากบุญ ฝากบุญเอาไว้เนอะ
ใช่ ยินดีด้วย
เดี๋ยวผมขอเอาครัวลงก่อนเนาะป้อเนาะ
ครับ เดี๋ยวเรา ถ้าเอาของลงหมดแล้ว เอาของลงหมดแล้ว ทางพวกเรา ทางศรัทธาของเราทุกคน น้อยใหญ่ยิ่งใจ เรามารวมกัน
ได้ครับ
เปลี่ยนหนึ่งแล้วก็เราก็ถ่ายรูป ได้ ถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับ มันมีปัญหาครับป้อ
ใช่ ใช่ ใช่
เพราะว่า
สุวรรณคีรี อันนี้วัดสุวรรณคีรีนะ
ครับผมครับ
วัดไทย
งามนะครับเนอะ
ใช่ วัดไทยใหญ่นี่
ครับ วัดงามตวย เนี่ยครับ ก็เป๋นบรรยากาศตี้ผมถ่ายเก็บเอาไว้พี่น้องทุกๆ ท่าน บุญของเฮานะครับเนอะ ขึ้นมาเถิงป๋ายไปนะ มา เอามาเลย ใส่เข้ามาเลย มา ต่อแถวลงเลย
อยู่เฮือนกะลี เฮือนกะลีนี่เนาะ ยังเดี๋ยวก็มีผู้ฟัง โอกาสดีเสียดาย มีดังแต่ปาสะเท้าลูกเอาในเมือง ดังคณะครูเฮียนเฮาต่างเมืองเปิดในก็เลยนำมา ข้าวนอกปอกโตค่ะเนาะ อ่อนกั๋นมาค่ะ อ่อนกั๋นมาอย่างเดียวค่ะเนาะ อ่อนกั๋นมาขิงมาอย่างเดียวค่ะ อย่างมื้อนี้ค่ะ ตั้งเดี๋ยวก็เป๋นกามาตั้งแต่ค่ะเนาะ ทำค่ะเนาะ
เนี่ย เป็นเสียงท้องถิ่นเลย
มาอย่างเดียวค่ะ
ตี้เฮาเดินทางขึ้นมานะครับ เป๋นเสียงท้องถิ่นเลย แล้ววันนี้นะครับ เฮาก็ถือโอกาสนะครับ เดินทางขึ้นมาจ้วยป้อแม่ปี้น้อง บ้านปางในนะครับเนอะ ตี้เฮามาบ่าเดี่ยวนี้นะ นี่นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ บ้านปางในเนี่ยครับ ตี้เกิดดินสไลด์ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คือจุดเนี่ย เฮาก็เอาของมาสมทบหื้อกับปี้น้องตวย เบื้องหน้าของท่านเนี่ยครับ โอ้โห นี่นะครับ มันเป๋นตางนะ บ่าเดี่ยวนี้ก็ยังลึกอยู่เลยนะครับ น้ำนะครับ ผ่อน้ำเหรอ บ่าเดี่ยวนี้น้ำก็ยังลึกอยู่เลยนะครับ
จะไปไหมเนี่ย
น้ำแดงปะลึ่งเลย เป๋นแหมหนึ่งจุดนะครับ เปิ้นฮ้องว่าบ้านปางใน
ปางในครับ
บ้านปางในนะครับเนาะ ตี้เกิดดินสไลด์ขึ้นมา จุดนี้ อันนี้คือหนึ่งจุดตี้เปิ้นไหลมา และแหมหนึ่งจุดนะครับ อยู่ตังในก็คือส่วนนี้นะครับ
ครับผม
บ้านตะลุมปุ้นทั่วหมดอะ นะครับ ท่วมหมดนะครับ โอ้ ป้อเฒ่า ป้อเฒ่าออกมาก่อน อยู่บ่ได้ละ เออ เอ้ย มา มา เอามา ป้อเฒ่าแม่เฒ่าออกมาก่อน บ่าเดี่ยว ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านปางใน ปางในนะครับ น้องแม่อาย ครับผม ก็เดี๋ยวมันน่าจะมีแล้วนี่ เอาจิรวัตรรางน้ำเป็นหลักเลย เคลียร์เลย เคลียร์เลย เดี๋ยวนะครับเนาะ ตอนนี้ตางหลวงพ่อเนี่ย เปิ้นฮ้องตางปี้น้องตี้ประสบอุทกภัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเขาจะเอาน้ำกับเอาของทุกๆ อย่างเนี่ย เอามาไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อบ้านนี่คือแม่ อันนี้บ้านปางใน
เจ้า ปางในเจ้า
บ่าเดี่ยวนี้สุดเขตบ้านเฮามันตึกไหนบ่าเดี่ยวนี้
นั่นตึกนั่นนะเจ้า น้ำท่วมเจ้า บ่จังเข้าบ้านเจ้า เมื่อเดียวนั่นน้ำ
เออ ตี้น้ำมันก่อ แต่ว่าผม เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ตี้เฮาเอาของเข้ามาสมทบเพื่อกับปี้น้องของเฮา ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ เฮาอยู่ตี้บ้านแม่อายนะครับ นี่นะครับ ก็ผมบอกไว้เลยว่าเดินทางมาเนี่ย สุดชายแดนละ สุดชายแดนประเทศไทยกันละนะครับ ปี้น้องของเฮา บ่าเดี่ยวนี้ก็เฮือตางชุดของจิรวัตรรางน้ำดอนชัยเอนดูโรนะครับเนาะ แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ตาง TKD Enduro Thailand ก็รับหน้าที่ในการบันทึกภาพเอาไว้นะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องผมทุกๆ ท่านนะครับ ที่ช่วยออมเงินเนาะ ที่ช่วยออมเงินมานะครับ ตอนนี้ก็ของนะครับ อีกหนึ่งชุดก็เดินทางขึ้นมาถึงพี่น้องบนดอยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนอะพี่น้อง
พร้อมนะครับผม
ผมก็รับหน้าที่ในการถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้เหมือนเดิมครับ อยู่กับเจ้ากร MCA เยี่ยมมากน้อง โอเคครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งที่แล้วนะครับ บุญของท่าน
เดี๋ยวของทั้งหมดทั้งมวลให้ทางหลวงพ่อเป็นคนดูแลจัดการนะครับ เพราะว่าพวกผมก็บ่ฮู้ว่าใครเดือดร้อนอย่างนักน้อยเนาะ เดี๋ยวมันจะบ่สมส่วน ให้หลวงพ่อจัดการคนเดียวนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผม ของปี้น้องตี้ฮอม ขอบคุณครับผม ของทุกท่านตี้ปี้น้องฮอมผมมานะครับ บ่าเดี่ยวนี้บางส่วนผมก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ผมมี 12 ล้านของปี้มาใหม่ 12 ล้าน มาออกมาได้ ออกมาเหนือ เดี๋ยวลงไปไปซื้อ <laughs> เดี๋ยว 12 ล้านนะผมจะแมนมา สวัสดีครับแม่ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม นี่แหละครับ ปี้น้องเฮานะครับ ตี้เฮาขึ้นมาจ้วย บ่าเดี่ยวนี้เฮาจะวนต่อไปเลย
ไปวัดข้างนอก
ออกเส้นนี้ก็ได้ เออ เส้นนี้ได้ปะ
เส้นนี้มันปิดอยู่แก่
หมูอะ เอาครูว่า เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้เฮาจะผ่อว่าของตี้จะเอาหื้อ มันจะได้แหมกี่จุด คำนวณตวย ปะ เฮาจะไปจุดต่อไปครับ แม่อาย วันนี้ตั้งใจเดินทางมาช่วยพี่น้องนะครับ จะไปกู้ตี้เลยครับ ไปเดินทางครับ ต่อมานะครับ แล้วก็เอาไว้แบ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวบุญหน้าฟ้าใหม่ ผมขอมีสตางค์นักๆ เดี๋ยวผมขอจะปี้มาจ้วยแหม ดอกแม่เฒ่าเหรอ โอ้ พอดู นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นะครับ ได้ของได้ครัวไปหมดแล้ว ขอบคุณครับแม่ครับผม เดี๋ยวบุญหน้าฟ้าใหม่นะ ถ้าผมมีตังค์ถูกหวยรวยๆ ผมจะมาแอ่วเนาะ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ ที่มาแจกมาช่วยเหลือค่ะ
ได้ครับ ยินดีครับผม ค่ะ อันนี้ก็ป้อแม่พี่น้อง FC ผมเขาป้อฮอมสตางค์กันมา
เจ้า
ก็เปาะเอาขึ้นมาครับเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดี
ครับผม
ค่ะ
ยินดีครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวโอกาสนี้นะครับ ผมก็จะขอลุยต่อกันแล้วนะครับเนอะ พร้อมกับเรดิโอจ้ะ อ่ะ มา ของลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลุยต่อ ไป่ะ ครับผม ครับแม่ครับ ขอบคุณครับแม่ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม ไป ลุยต่อครับ ไปแล้วครับแม่
ปิดท้าย
เดี๋ยวนี้เขาปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวเซาะหาออฟโรดก่อน เดี๋ยวเซาะหาก่อน เดี๋ยวถามก่อน แม่ครับ ออฟโรดออกไปหรือยังครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วเนาะ ขอบคุณครับผม ไป ไม่ใช่คนหลง ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม องค์การบริหารส่วนตำบลดอยลางนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปเหรอ